ตามพระองค์ไป เพราะพวกเขาเห็นการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงรักษาผู้ป่วย
ครับ เราก็ มาสวัสดีวันจันทร์ที่ 2 ตุลาคม 2566 นะครับ ไตรมาส 3 ก็จบไปแล้วนะครับ เดือนกันยายน อันนี้ก็ขึ้นไตรมาส 4 แล้วนะครับ เป็นเดือนแรกของไตรมาส 4 นั่นเอง แล้วไตรมาส 3 บริษัทก็ถูกทำกำไรกันไปนะครับ บริษัทเกี่ยวกับค้าขายทองคำก็ทำกำไรทองคำกันออกมานะครับ ราคาทองคำก็ถูกขายทำกำไรลงมานะครับ ราคาทิ้งตัวลงมาปิดไตรมาสสวยงามไปตามระเบียบ ตามที่คุณยุทธได้เคยบอกเอาไว้นะครับนะตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติครับของการทำกำไรประจำไตรมาสครับ แต่ว่าแนวโน้มสิ แนวโน้มที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแนวโน้มที่ถูกมาจากเป็นผลมาจากการทำกำไร มันก็มีแนวโน้มใหม่เกิดขึ้นจาก uptrend ของราคาทองคำมันก็เปลี่ยนเป็น downtrend ลงมาใน time frame หลายๆ time frame นะครับ แต่ว่าใน downtrend นั้นก็ยังคงอยู่ใน uptrend ของ time frame ใหญ่ราย month ราย month ยังคงบอกว่าเป็น uptrend อยู่ ดังนั้น ตอนนี้ที่ย่อลงคือ time frame ที่เล็กกว่าราย month รายเดือนเดือนละแท่งนั่นเองนะ time frame ที่เล็กลงมาทั้งราย week ราย day ราย 4 ชั่วโมงนะครับ เป็น downtrend ทั้งหมดเราไปดูแนวโน้มไปด้วยกันเลยนะครับ
สาวกอีกคนของพระองค์ อันดรูว์ น้องชายของซีโมนเปโตร
เราจะเห็นว่า time frame ราย day ครับ รายวัน รายวันบอกอะไรกับเรา รายวันบอกกับเราว่าณเวลานี้ครับ นี่เลยนะครับ
ที่เขาทั้งหลายเมื่อที่นั่นมีหญ้า
ณเวลานี้ time frame รายวันเนี่ยลงมานะครับ เป็นแท่งแดงแท่งที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย 1 2 3 4 5 แท่งที่ 6 แล้วนะครับ วันนี้ ถ้าเกิดว่าไม่รวมไอ้สีเขียวตรงกลางนิดๆตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแท่งที่
เยซูทรงเห็นขนมปัง
9 แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าเป็นแท่งที่ 6 เพราะมีเขียวแซมมา 1 แท่งนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับไหม ก็ลองมาดูครับ ตอนนี้ RSI อยู่ที่ 23 จุดนะครับ RSI อยู่ที่ 23 จุด เริ่มมี การชะลอการลงนะครับ เพราะว่า RSI เนี่ย slope ของเส้น RSI เริ่มที่จะ ออกข้างพอสมควรนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะวันจันทร์วันนี้วันจันทร์ ก็ต้องรอดูว่าแนวโน้มจะลงต่อหรือจะพอแค่นี้ เพราะยังไม่มีการดีดตัวกลับของราย day ราย day ยังไม่มีสัญญาณการดีดตัวกลับนะครับ แล้วมาดูครับราย week ครับราย week ปิดเป็นแท่งแดงยาวนะครับปิดเป็นแท่งแดงยาวแล้วก็ต้นสัปดาห์วันนี้ครับก็เปิดแดงต่ออีกนะครับเปิดแดงต่ออีกเพราะฉะนั้นราย week บอกว่าสามารถลงต่อได้นะครับแต่ว่าเราต้องรอดูว่า time frame เล็กจะมีการดีดตัวขึ้นบ้างไหมตรงนี้สำคัญนะครับไปที่ราย4ชั่วโมงต่อนะครับราย day ราย week บอกว่าลง ราย4ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้างครับ ปรากฏว่าราย4ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ ย่อตัวลงมาเนาะ หลังจากที่ time frame ราย4ชั่วโมงย่อตัวลงมาจาก 1,947 เหรียญนะครับจาก 1,947 เหรียญก็ย่อตัวลง 1,913 และมีการดีดตัวกลับนะครับไปทำไฮไว้บนนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ทิ้งตัวลง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแนวโน้มการลงจริงๆเราก็จะได้ว่าเจ้านี้ก็คือ1นะครับคลื่น1นะครับ Elliott Wave ก็จะบอกว่าเจ้านี้คือคลื่น1เจ้านี้ก็คือคลื่น2และตอนนี้กำลังลงคลื่น3อยู่นะครับ1 2ก็3หรือถ้าเกิดเราจะนับเป็น downtrend จริงๆ คลื่น1ก็อาจจะเป็นคลื่น A ได้ครับก็เป็นอีตรง 1,913 เหรียญก็จะเป็นไม่1ก็ A ส่วน High ตรง2ตรงนั้นก็จะได้ว่าไม่เป็น2ก็ B นะครับเราต้องนับเป็น2แบบเพื่อที่จะไม่หลงทางนะครับอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ต้องมาดูกันต่อไปแบบนี้ครับ นับเป็น2แบบเลยนะครับอย่าเป็นนับเป็นแบบใดแบบหนึ่งมันจะมั่นใจเกินไปอาจจะเป็นอันตรายต่อคนนับ Elliott Wave ได้นะครับในอนาคตเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย ไม่เป็น3ก็เป็น C เนาะไม่เป็น3ก็ C นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องใส่ question mark เอาไว้ด้วยนะครับว่า มันอยู่ตรงไหน มันจบแล้วหรือยังมันจะจบตรงไหนตอนนี้จบแล้วหรือยังแล้วก็จะจบตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อ3หรือ C เนี่ยยังไม่จบนะตอนนี้ยังไม่จบเพราะอะไรครับเพราะราย4ชั่วโมงยังไม่มีการดีดกลับเลยนะครับด้วย RSI จะรู้ว่าตอนนี้เกิด Divergence ขึ้นนะครับ แต่ยังไม่เกิด1บวก2นะครับ ต้องรอแท่งเขียว1แท่งก็จะเกิด Divergence และเมื่อเราต้องรออะไรบ้างครับราย4ชั่วโมงตอนนี้1คือเราต้องรอ Divergence นะครับด้วย RSI เนี่ยนะครับ2คือเราต้องการสัญญาณการ confirm นะครับ การ confirm สัญญาณเด้งกลับก็คือสัญญาณซื้อ 1 ข้อ 1 แล้วก็ข้อ 2 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ข้อ 1 อยู่ที่ไหน เราก็ต้องรอนะครับ ข้อ 1 เกิดหรือยัง ยังไม่เกิดนะครับ แล้วก็ข้อ 2 นะครับ เกิดสัญญาณ1บวก2ด้วยเทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณซื้อของราย 4 ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่เกิดนะครับ แล้วก็1บวก2เดิมก็ถูกล้างไปแล้ว ยังไม่มีเลยนะครับ ยังไม่มี1บวก2ตอนนี้รอสัญญาณข้อ 1 อยู่นะครับ เข้าใจนะครับ ก็คือสัญญาณ Divergence ที่ราย 4 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราต้องรอการดีดตัวกลับของแท่งเทียนราย 4 ชั่วโมงนะครับ ถ้าราย 4 ชั่วโมงดีดตัวกลับเมื่อไหร่ นั่นหมายถึงก็จะเกิดสัญญาณ Divergence ขึ้นนั่นเอง ทุกท่านเข้าใจคำว่า Divergence นะครับ เข้าใจกด 5 มาคนละ 1 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 ตอนนี้เนี่ยรอครับ รออะไร รอแท่งเขียว 1 แท่งของ Time Frame ราย 4 ชั่วโมง เพื่อที่ให้เกิดสัญญาณการ Divergence แต่ตอนนี้มันยังไม่มีเขียว ดังนั้นก็ต้องรอกันต่อไป เพราะ RSI ยังคงทิ่มตัวลงนะครับ เกิดตรงไหนก็น่าจะมีแรงซื้อเข้ามาในตลาดบริเวณที่เกิด Divergence ที่ Time Frame ราย 4 ชั่วโมงนี้เองนะครับ ซึ่งราย Day ยังไม่ได้มีสัญญาณใดๆนะครับ ราย Day ยังไม่มี low ดังนั้นการเกิด Divergence ที่ราย 4 ชั่วโมงนี้จึงเกิดเพื่อให้ราย Day เกิด low ขึ้น 1 low นั่นเองนะครับ แล้วราย 4 ชั่วโมงก็จะเด้งกลับนะครับ ซึ่งการเกิดสัญญาณเด้งกลับก็จะเป็นการจบคลื่น 3 แล้วก็จะเด้งขึ้นคลื่น 4 นั่นเองนะครับ แต่ 3 ตอนนี้จบหรือยัง ยังไม่จบนะครับ 3 หรือ 4 นะครับ เข้าใจตรงนี้กด 5 มาคนละ 2 ตัวแล้วครับ สมาชิกทุกท่าน เข้าใจกด 5 มา 2 ตัว ไม่เข้าใจกด 0 เมื่อราย 4 ชั่วโมงรอแบบนี้ จึงต้องไปรออะไรต่อไหม เราก็ต้องไปดูที่ Time Frame ราย 1 ชั่วโมงต่อนะครับ เมื่อราย 4 ชั่วโมงรอ Divergence เราก็ต้องมาดู Time Frame ราย 1 ชั่วโมงนะครับ ว่าราย 1 ชั่วโมงนั้นให้สัญญาณใดๆขึ้นบ้างหรือยัง เราก็เปิด RSI กับ Pivot มาใช้นะครับ RSI ปึ้ง
แต่ผู้ที่เชื่อในเราจะไม่กล้าหาย
จะเห็นว่าราย 1 ชั่วโมงเนี่ย RSI เกิดสัญญาณ Divergence มากี่รอบแล้วครับ
คนรู้ตัว
ฮะ
อย่างเราจะมาหา
จาก High เห็นภาพไหมครับ
ไม่มี
นี่เนาะ จาก High 1,947 นะครับ แล้วก็ลงมาทำโล
จะไม่ปล่อยคนที่มาทำให้หลงหาย
ที่ 1,913 เหรียญนะครับ เด้งไปทำไฮอีกครั้งหนึ่งที่ 1,929 เหรียญนะครับ แล้วทิ้งตัวลงมาตอนนี้เลยนะครับ ในจังหวะที่ทิ้งตัวลงนี้ทำคลื่นย่อยอย่างไรบ้าง ทำคลื่นย่อยแบบนี้ครับ
มันเป็นอาสาที่ลงมือสา
ทำคลื่นย่อย 1 2 3 4 แล้วกำลังทิ้งตัวลงคลื่น5อยู่นะครับ ตอนนี้นี่คือคลื่นย่อยของคลื่นสีฟ้านะครับ คลื่นย่อยของคลื่นสีฟ้า เนาะแล้วก็กำลังลง5อยู่นะครับ โอเค ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะ นี่คือคลื่นย่อยที่กำลังลงอยู่นะครับ เพราะนั้นการลงครั้งนี้ถ้าลงจบก็ถือว่าจบกันนะครับ ถ้าลงไม่จบก็จะยังไม่จบลูกคลื่นนะครับ ในคลื่น3นั้น
ไม่มีใครมาหาเราได้นอกจากพระบิดาผู้ทรงเรามาทรงพระนำให้เขามา
ในคลื่น3นั้นก็จะมีคลื่นย่อยของคลื่น3ใส่เข้าไปอีกครับ เป็น1 2 3 4 5 อย่างเงี้ยครับ แล้วก็จบคลื่น3ตรงนี้นะครับ
มีเขียนในหนังสือที่เผยพระวจนะว่า เขาทั้งหลาย
เห็นภาพนะครับทุกท่าน คือ Elliott Wave เนี่ยมันจะมีคลื่นย่อยในคลื่นใหญ่ซ้อนกันอยู่หลายๆลูกคลื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ลักษณะของลูกคลื่นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือลงอยู่นะครับ รายชั่วโมงบอกว่าลงอยู่นะ เพราะนั้นเราก็เลยต้องรอว่าการลงนี้จบเมื่อไหร่ก็หมายถึง การลงครั้งนี้จะลงจบไม่คลื่น3ก็จะเป็นคลื่น C นะครับ 2 อย่างนี้ก็ต้องรอดูกันเด้งกลับขึ้นมาหลังจากที่จบโลในการลงครั้งนี้ครับ แต่โลครั้งนี้ยังไม่จบนะ รอมันจบเมื่อไหร่ ในวันนี้จะจบไหม ถ้าวันนี้จบก็จะมีการเด้งขึ้น การเด้งขึ้นนั้นจะเด้งขึ้น เพราะจบขึ้น 1 2 3 เด้ง 4 หรือจบ A B C แล้วเด้งขึ้น X นะครับ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ใครเข้าใจ Elliott Wave ลักษณะแบบนี้ก็กด 5 มาคนละ 3 ตัวแล้วไม่เข้าใจกด 0 นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้องรอดูกันนะครับว่า จบเมื่อไหร่ก็จะเด้งขึ้น ไม่อยากให้สมาชิกคาดการล่วงหน้านะครับว่าจะจบตรงไหนแนวรับตรงไหนจะรับอยู่นะฮะถ้าเกิดเราไปเดาล่วงหน้าเนี่ยก็เหมือนอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์อะครับ เราเดากันถูกไหมล่ะ แนวรับต่างๆมันรับอยู่ไหม มันรับไม่อยู่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้เกิดการดีดตัวกลับก่อนแล้วเราค่อยสมาชิกค่อยเปิดหน้าซื้อบายตามเข้าไป แต่ตราบใดที่มันยังไม่ดีดตัวกลับ ก็ยังไม่อยากให้สมาชิกลงทุนใดๆนะครับ อยากให้รอดูแล้ว เพราะในโซนบริเวณนี้เป็นโซนค่อนข้างต่ำแล้วนะครับ รอแค่สัญญาณการกลับตัวเท่านั้น เข้าใจกด 5 มาคนละ 4 ตัวแล้ว ไม่เข้าใจกด 0 ใน TikTok กด 5 4 ตัวให้ด้วยนะครับ ไม่เข้าใจกด 0 ตอนนี้อยากให้ทุกท่านรอดูอย่างเดียวนะครับ อยากให้นั่งทับมือเอาไว้ ผูกมือเอาไว้นะครับ ไม่อยากให้เดาโลแล้วนะ แนวรับไหนล่ะจะรับอยู่ ตรงนี้แหละแนวรับซื้อเลย ตรงนี้แนวรับซื้อเลย เราไม่ควรจะไปทำลักษณะนั้นนะครับ การลงมาครั้งนี้เนี่ยเป็นการตั้งใจ ทิ้งตัวลงมา Market Maker ตั้งใจที่จะกดราคาทองคำลงมาจริงๆ ดังนั้นเราควรจะเป็นเม่าที่รอคอยนะครับ ช้างชนกันเราอย่าเป็นหญ้าแพรกให้ช้างมาเหยียบให้ตายไปในสนาม เราควรออกมาอยู่นอกสนามนะครับ นอกสนามรบ ช้างชนกันนะครับ เราเป็นหญ้าแพรกเราก็ออกมาอยู่ข้างนอกดีกว่า ไม่งั้นเราจะแหลกลานไปกับรอยเท้าช้างนะครับ เข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับ ทุกๆท่าน วันนี้แนะนำว่านั่งทับมือไว้ครับ แล้วรออะไรครับ รอสัญญาณการกลับตัวนะครับ จาก Time Frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับ Time Frame เดียวเลยนะครับ ราย 1 ชั่วโมงก็ไม่รอครับ เรารอที่ Time Frame ราย 4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เพราะตอนนี้กำลังจะเกิด Divergence ซึ่งยังไม่เกิดนะครับ Divergence ก็ยังไม่เกิดนะครับ ต้องมีแท่งเขียวถึงจะเกิด Divergence ขึ้นมานะครับ แท่งเขียวนั้นต้องปิดแท่งด้วยนะ เข้าใจนะครับว่าการลักษณะการเกิด Divergence ของ RSI เนี่ย แท่งสัญญาณ ต้องอธิบายนิดนึงนะครับ แท่งสัญญาณของ RSI เนี่ย มันจะต้องปิดแท่งสัญญาณด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ ปิดสัญญาณแล้วเกิดการ Divergence ที่สมบูรณ์ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแท่งเขียวได้มีการดีดตัวกลับ แต่ถ้าเกิดว่าแท่งเทียนยังไม่ปิดแท่ง ก็ต้องบอกสมาชิกว่าต้องรอต่อไปนะครับ ห้ามเข้าตลาดนะครับ แต่ถ้าปิดปุ๊บเกิด Divergence ขึ้น เกิดสัญญาณซื้อไหม ก็ยังไม่ได้เรียกว่าเกิดสัญญาณซื้อด้วยเทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมวุฒิที่ทุกท่านมีอยู่นะครับ สัญญาณซื้อจาก RSI ต้องเกิด1บวก2เท่านั้นนะครับ ข้อ 1 คือ Divergence ต้องรอเกิดข้อ 2 ก่อนด้วยนะครับ เข้าใจจุดนี้นะครับทุกๆท่าน โอเคนะครับ เมื่อท่านเข้าใจแล้วเราก็ รอคอยกันต่อไปในวันนี้ครับ เกิดสัญญาณซื้อจาก RSI ด้วยเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธหนังสือที่เรามีเมื่อไหร่เราค่อยเข้าตลาดนะครับ จะได้สบายใจแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับว่าจะไม่มีกำไรราคาจะดีดตัวน้อยไม่ครับ ลงมาขนาดนี้เวลาเด้งกลับก็เด้งกลับเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอได้เข้าใจนะครับ รอเพื่อความแน่นอนนะครับ ทุกท่านวันนี้ก็คงต้องจากลากันแต่เพียงเท่านี้แล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ รอคอยครับนั่งทับมือไว้ครับ ผูกได้ก็ผูกเลยก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอสัญญาณ1บวก2ราย 4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้าตลาด ถ้าเกิดไม่เกิดเราก็จะยังไม่เข้านะครับ ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ